ว่าเอ้ย
เอิ้นครับ
ตามสบาย
เอิ้นหาฟ้าหาฝนหล่นแล้ว
อืม
ทองคำวางสิล่ะซิกย้อนกว่านี้เราลองฟังบ่เด้อ โอ้ย โอ้
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจทองคำเพ่งดีนะคะ
ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องควม สำรวมใจให้มันทีอายทองคำเพ่งดีกินอดน้องน้ำตาย้อยเหียง ใส่แต่มอง โอ้ย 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 โอ้พี่พี่ชัยบริวาดล ทองคำเด้อนี่ทองคำเด้อ ปอฉลาดว่าท่านมา เอาละต่อกัดมาบาดนี้จ้าถึงเรื่องศพนางงามแต่งอ่อนตอนสิขึ้นผู้สูงลงหกคอยก้อยกันเมื่อยมานอนนางกะสองกี่กันมีตะผู้พาตันเป็นทั้งเที่ยวทองหาป้องขามทางสิเวนกะบอมี สองข้อข้างหนาซอเป็นคึมเป็นคึมใบกะบอมีทั้งเว้นนางจึงวันวันใดขอวอนเทวังโลกขอยินเสดาวสิเอาน้องอ้อย ข้ามนุยผู้ อ่องอ่อง อ่อง อ่องละนะอ่อง ตอนนั้นนี่จึงมาแปลงให้ไปย้อยให้แขนยองนางก็ขั้นกองกอนางก็ขั้นกองกอยปีนขึ้นดังเลี้ยงพ่อตั้งเล็บจากขันพาพงแสนต่อหรือเราไปถึงน้ำสิวังเวิงยาวยานเทนั้นเป็นดานอามเมืองบานจะเก้าหลังนางจวนห้องเดินกุมภาเอ้ยกุมภาเอ้ยว่าเป็นผีกุมภาเอ้ย ไอ้กุมภา กุมภาเอ้ย กุมภาเอ้ยว่าพี่เจ้า ป่านชะนีสิอยู่ใส เอ้ยเอ้ยเอา ตอนนั้นฟ้าว่ากุมภาเท่าได้ยินคำนังนาจิตสวัสดิ์ผู้ผู้ใดเอิ้นกูขาก็เลยเว้าตอดออกเมื่อควางศพงามพี่สิพานังลัดเข้าป่าดงพงไม้พี่สิพานังได้เดินทางเข้าป่าปูปะคะหลอกไม่เดินดันมันต่อไปบังพองตินแต่ไม่ต้องต้องตับอิ่มบังพอตีมิตามิต่อผู้ต่อผู้ตีมิตามิตองบังพอตีมิตามิตองผู้ต่อมาตามมาเต็นตำท้องคำยำยำเขาเดินเข้าอยู่ป่าพงฟังสนกเขาตั้งมันกะตั้งฝูงเขาฟังกะว่ามันขันแปลกกระใจเรือล้นเธอนั่งตอนกูนี่เดินทางนี้ ไอ้บ่มี กลัวนา คือชาตินี้มันอ่ำวงอยู่ไปไม่สุดว่ากอง ไอ้ไอ้
นี่ทองคำเพ่งดีค่ะ ทองคำเพ่งดีกับปอฉลาดน้อยมีข้อแตกต่างกันจังใดต่อจากนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับปอฉลาดน้อยอ๋อห้อยนี่แล้วแม่ผมเอ้ย
เอาแบบเอาแบบมีฝ่าบ่
เอาแบบได้ก็ได้ขอให้เป็นอ๋อห้อย
จะเอิ้นหาฝ่าหาฝนดูดิ
นะ เอาธรรมชาติแบบปอฉลาด
เอาแบบมีฝ่าเนาะ
แบบมีฟ้าคันทองคำนี่แล้วฟ้าก็ได้แล้วฝนก็ได้แต่ว่าทองคำแล้วไปแบบบักตูมปอฉลาดหน่อยอาจจะมีอ๋อห้อยนี่แล้วแม่ผมเอ้ยเพราะว่ามันเป็นหม่องติดเขาเอิ้นติดตัง
เอา
ไปบ่ได้ไปบ่ได้มันบ่ไหลมันบ่ไหล
ก็ คุณพี่พี่ชัยครับ ก็ผมซื้อว่าแล้วบัดนี้นี่มันมีสาเหตุเลย ผมอยากดนขึ้นมีปวีกับพ่อใหญ่ทองคำมันนะ ขันดนไปดนมามันฆ่าเสียแล้ว
แต่ว่า
ขันฆ่าก็ตั้งหลักไม่ลดแล้วก็แล้วบัดนี้ลดเลยล่ะ
อ๋อห้อยโลดแล้ว
เออก็ห้อยลดกันคิดบ่ออกกับแม่ผมเอ้ยลดแล้ว
นี่แล้ว
นี่แล้ว
แต่ผู้ว่าได้นี่แล้วบ่อ๋อห้อยแม่ผมเอ้ยมับหมาแล้ว
นี่ยังละมับหมา
ทองคำเพ่งดี
มับหมาภาษายัง
ตาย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 ครับ
ตายดิบ่มับหมา
แม่น
ขันหมอลำตายเขาเอิ้นว่ามับหมา
หมอลำตายมับหมา
โอ้ย
ท่าน ผู้ที่เสียเปรียบน้อยขาดทุนน้อยคือท่านวิชัยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นหมอลำลอยคือเฮาเพิ่นเป็นข้าราชการบำนาญนำตายจักสิเอิ้นมับหมาหรือว่าแนวคือกันกับหมอลำหรือบ่เท่านั้น
ครับ โอ้ยเอิ้นไปทั่วที่ทั่วแดนเอาบาดีตามน้องทุอีสานลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
เอิ้นหาฝ่าปัจจุบันทำนอง
ปอฉลาด
ทำนองปอสลัด เดี๋ยวสิว่าเรื่องว่าปอฉลาดหน่อยไปยังจะสิว่าปอฉลาดคือปอฉลาดได้หลายเนี่ย ทำนองปอฉลาดเด้อพี่พี่ชัยเอ้ย โอ้ย ฟ้าเอ้ฟ้าเอาห้องโยนขึ้นงอยพรกังโกกซองอเดอดัง เหลียวบัดนี้ว่าเสียงอีนางว่าเสียงอีน้องมายืนจ้อง ส่องเบิ่งทางเด้อละนางเอ้ย โอ้ยน้องโอ้ย โอ้ยโอ้ยลาดอง เหลียวบัดนี้เธอนี้ปอฉลาดไอ้สิได้ทองหาแฟนเนื้อละน้องหาตะแดนเมืองเหนือสิลองลองเมืองใต้เอ็มหาเมืองไทยก็จนเจียงได้ยินเสียงไอ้วอนวอนในกรุงเทพมหานครพี่กะวอนวอนเอิญหาน้องแม่นบ่มี ลมเพียงนี้คือจังมันบอกพวงสดามล่วงบ่ได้กินน้ำทางเขาเด่นบ่ลัดไปพระนางทองหักบ่มาพัทยากะลงแล้วบ่เห็นนางบ่ลงแลนหาดบางแสนนมบัดผ้าหนเคยอ่าวสินสะอ่อนหรือว่าแก้วกำกองมาโอ้ย สิขึ้นสู่เมืองอีสานไปแล้วพี่กะหาตับเงินสิบอนใดกะตาขาอังไปสู่เล่นงานสร้างบ่เห็นนางแก้มเปิ้นเบินไอ้น้อยเห็นแต่สู่เพิ่นเอ่ยเห็นแต่แฟนเบิ่นเอ่ยเป็นหน้าใครสะอ่อนเมืองอุดรพี่ก็ไปหาน้องหานางอยู่งานทองบาลำวงบีก็ขึ้นหาน้องสะบอมีสายสกีเย็นหายนะสารอะไรเอ่ย อายกะจมพนัง เอินโอ้ยงานไอ้ถาดพนมบ่อยมานังไหวสาเด้อห้องพองอยากอายอยากดีเด้อยากดีไปฟังสายอายไปยังริมโขงคุณแล้วคิดเน่นเด้คิดข้าวเล่าหักคอกันแต่ปังคุณ แต่ว่าบุญของเราสั่นมองเห็นกันคนหลับฟังมีแต่ยังยังอ้อยก่อยกันเตือนน้ำตากังก็บังแต่ฟ้าเนี่ยน้ำไหลพาอยู่อำโขงเดินละนาง เสือกจึงเหยียดใจหูขาดกระเด็นนอไปแล้วแต่หัวใจมันเป็นแก้วตาบนั่งบ่ได้ย้อนบุญบังไฟยะโสธรหาจนสายอดอาบ่เห็นน้องไม่กินไอ บุญบังไฟขจนแล้วเสียงเสียงเสียงบ้านเพิ่นตั้งสาวว่าคนคู่ปั่นเมื่อบ้านคู่สุขอนฝนกะเล่นอาบย้อยหำอาบกะเป็นฝอยที่สิไปเย็นคอยบอนได้เสียนน้องบัดเสียงกองเสียงคองสิลงหน้ากาววานได้นางสิไปท่าอยู่บ้านเสียน้องอิน แน่บอดัง แน่บอดัง
ปอฉลาดน้อยส่งเสริมค่ะ ตามน้องทัวอีสาน ที่นี่ปอฉลาดน้อย ยังบ่แล้วเท่านี้เพราะว่าอยู่ในความ